ส่งงานครับ Accord G เก้า สองจุดศูนย์ นะครับ ท่อคู่นะล้อยี่สิบ จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้านะครับ คันนี้เข้ามาจัด โปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็ <coughs> รีแมปกล่องหลักนะครับ คันนี้รีแมปใช้งานน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะครับ ท่อโล่ง ล้อหนัก นะฮะ คันนี้ อ่ะ โอเค อันนี้ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ R N D นะครับ สั่นน้อยลงชัดเจนนะครับ ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะ โอเค ก็ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อัตราเร่งกันนะฮะ แต่ท่อโล่งมากเลย โล่งแถมล้อหนัก นะฮะ โอเค ไป เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ ดูกว่ารอบจะกวาดดิ อ่า ตอนแรกอย่างอืดอะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord G เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ น้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะครับ ร้อยยี่สิบ ด้วยนะครับ ท่อคู่นะฮะ ลองดูครับ อ่ะ มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะฮะ อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ ก็ P-Tuned นะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะตัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำตอนทำเช็คให้หมดนะฮะ คอยจุดระเบิดหัวเทียน นะครับ แรงดันน้ำมันนะครับ ระบบน้ำนะฮะ เช็คให้ครบหมดเลยนะฮะ แล้วก็ P-Tuned นะครับ หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปบวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทาง นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ จี เก้า Pro ห้าพัน นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ ปลดลิ้นหรี่ให้ครบๆนะครับ ปรับรอบแก้ตัวสั่นให้ด้วยนะครับ จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า ขอบคุณครับ